สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายเรื่องประเดประดังเข้ามานะครับท่านผู้ชมรวมถึงสำนักข่าว top new ครับท่านตอนนี้นะเนี่ยโอ้ยไม่รู้จะส่ออ่วมหรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านงานเข้ารัวๆกันเลยทีเดียวหลังจากที่ตอนนี้นะเนี่ยสองผู้ประกาศข่าวดังครับท่านแห่งช่อง top new นะเนี่ยคุณสถาพรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อุบลรัตน์อะไรสักอย่างหนึ่งนี้มีอะไรขึ้นจ้าโดยข่าวสดส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมจำคุก2ผู้ประกาศข่าวครับท่าน top new นะเนี่ยเสนอข่าวอดีตสสเพื่อไทยคาดเคลื่อนอะไรประมาณนี้ เสนอข่าวนายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์นะครับท่านผู้ชมอดีตสสเพื่อไทยนะเนี่ยคาดเคลื่อนเจออะไรบ้างจ้ะเนี่ยเจอคุกคนละ2ปีครับท่านแล้วก็ปรับคนละ 100,000 บาทรอลงอาญา2ปีนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากศาลอาญานั้นเนี่ยกรุงเทพใต้นะครับท่านผู้ชมได้อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำต่างๆนานาว่ากันไปที่นายอนุรักษ์อดีตสสเพื่อไทยเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวอุบลรัตน์เถาน้อยแล้วก็นายสถาพรเกื้อสกุลผู้ประกาศข่าวชื่อดังรายการท็อปบ่าย3 top new อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่ของช่อง top new เป็นจำเลยที่1ถึง2อะไรประมาณนี้ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยทั้งสองร่วมกัน ยืนยันข้อเท็จจริงในทางให้ร้ายโจทก์ทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจว่าโจทก์ที่อะไรวะเนี่ยถูกอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำแอบบันทึกเสียงไว้นะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับการเรียกรับเงินบาโอ้สุดท้ายก็เดินฟ้องนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ศาลตัดสินออกมาการนำเสนอข่าวของจำเลยได้ย้อนเหตุการณ์ที่นี่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมต่างๆนานาว่ากันไปสุดท้ายลงเอยแบบง่ายๆกันดีกว่าครับท่านอ่านไป2ไพเบี้ยนะเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยทั้งสองมีความผิดตามกฎหมายต่างๆนานาว่ากันไปจำคุกคนละ2ปีและปรับคนละ 100,000 บาทแต่ไม่ปรากฏว่าเคยต้องจำโทษจำคุกมาก่อนจึงให้รอลงอาญา2ปีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวขณะที่กนกรัฐวงศ์สกุลนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาลั่นนะเนี่ยเฮ้ยต้องจับตามองให้ดีนะเนี่ยถามเรื่องอะไรอีกแล้วกนกเนี่ยถึงลูกเมียนะครับท่านผู้ชมลูกเมียคุณเคยทำอะไรไว้จุดๆหรือไม่อะไรประมาณนี้ติดตามไว้ให้ดีนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะจ้องคุณทุกวินาทีกันเลยทีเดียวอันนี้ไม่ใช่จ้องผมนะท่านผู้ชมแต่ว่าไปจ้องอะไรวะเนี่ยสสอดีตสสปณิธานอะไรประมาณนี้โอ้ยก็มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมโดย top new นะเนี่ยก็ เกิดปัญหาคาราคาซังเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่นานมานี้มันยังไงอีกแล้ววะเนี่ยไม่อาจแน่ใจโดยตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมครับท่านก็ได้ไขก๊อกนะครับท่านผู้ชมลาออกครับท่านหลังจากเป็นบิ๊ก top new มาชั่วนาตาปีนั้นเนี่ยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อเฮ้ยประชาชนก็คลางแคลงใจนะครับท่านผู้ชมสาเหตุที่สนธิยานชื่นฤทัยในธรรมลาออกอะไรประมาณนี้มีปัญหาภายในหรือไม่เฮ้ยหลังจากได้ออกมาอ้างหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยไม่รู้ว่ามีลูกน้องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งออกมานะครับท่านผู้ชม อะไรเข้าหูเขาประมาณนี้บอกว่าเนี่ยให้เสนอข่าวในแนวจุดๆอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็โอ้ยโอละวนโอละเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองครับท่านในขณะที่ตอนนี้นะเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการที่จะมีการนิรโทษกรรมมาตรา112นั้นจะคืบหน้าคืบตาไปถึงไหนนั้นไม่อาจแน่ใจแต่ประชาธิปัตย์ก็ยังคงออกมาโวลั่นครับท่านย้ำจุดยืนนะเนี่ยค้านอย่างสุดตัวนิรโทษกรรมคดี112อะไรประมาณนี้คุยโว วันนั้นเนี่ยจะมีการใช้เสียงข้างมากลากไปครับท่านสร้างความขัดแย้งรุนแรงอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันยังไม่ถนัดเอ้ยมันยังไม่ชินอีกเหรอวะเนี่ยถามทำไมเหรอหันที่ป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาบอกผมนะครับท่านผู้ชมผมก็บอกให้ป้าใจเย็นๆไว้ป้าเขาบอกว่าอะไรป้าเขาก็บอกว่าเนี่ยไม่รู้พรรคการเมืองไหนนะเนี่ยถนัดเหลือเกินในการเลือกตั้งอย่างไรให้มันพ่ายแพ้ครับท่านต่ำเตี้ยเลี่ยราดแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ไม่กล้าลงแข่งนะครับท่านผู้ชมกลัวจะแพ้พรรคนั้นกลัวจะแพ้พรรคนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วต้องทำอย่างไรก็ต้องบอยคอตการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมในเมื่อลงแล้วแพ้จะลงทำไมวะเนี่ยบอยคอตไม่ต้องไปเลือกตั้งแล้วก็ออกมาพูดอย่างหน้าตาเฉยนะครับท่านผู้ชมเราศรัทธาในกระบวนการรัฐสภาอะไรประมาณนี้รัฐสภาคือทางออกและสุดท้ายทางออกเป็นอย่างไรบ้างจ้าออกไปเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็วังเวงวกวนอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้พรรคไหนเหมือนกันแต่อันนี้ครับท่านเต้มงคลกิจอาจจะได้พักสักครู่แล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โดนเพื่อไทยซัดนะครับท่านเฮ้ยประชาธิปัตย์เนี่ยช่วยบอกริ้วล้อหน่อยได้ไหมว่าเฮ้ยคนในพรรคเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะไรประมาณนี้ให้ช่วยหุบปากหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวประชาธิปัตย์มันจะดูไม่ดีคนจะแห่ไหลออกเพิ่มเติมมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมอันนี้หรือไม่นะเนี่ยพูดให้ฟังว่าอย่าไปเชื่อนะแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเต้มงคลกิจตอนนี้ก็โดนแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังปปชแจ้งข้อกล่าวหาปมอะไรจ้าชุมนุมแล้วก็ชู3นิ้วล้มล้างการปกครองนะครับท่านทีนี้ผมก็ชูไว้เยอะด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังๆนี่คิดว่าจะต้องลดจากนิ้วข้างๆครับท่านเหลือแค่นิ้วที่เขายกให้นะครับท่านชู3นิ้วล้มล้างการปกครองโอ้ยก็มีประชาชนหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชม inbox เข้ามาหาผมนะเนี่ยน็อตทำไมเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้หันไปเชียร์ประชาธิปัตย์แล้วหรือไม่หลังจากที่เมื่อวานนี้ผมเข้าข้างเต้มงคลกิจนะครับท่านผู้ชมไม่เข้าข้างได้เผื่อว่าเนี่ยแค่ชู3นิ้วนะครับท่านผู้ชมล้มล้างการปกครองอันนี้ก็แปลกประหลาดเหลือเกินครับท่านฉายาเต้พรรคแตกนั่นเนี่ยโอ้ยตอนนี้อาจจะใกล้เข้ามาหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจบอกได้เพราะสถานการณ์ที่อลวนอลเวงนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามต่อไปว่าเต้มงคลกิจนั้นจะจบลงอย่างไรเรื่องนี้ก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านแต่ที่แน่ๆนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์หลังจากหวังจะให้เต้มงคลกิจมาเป็นหัวหอกหัวหลักหัวตอในการนำการเลือกตั้งหรือเปล่าเพราะเต้ออกมามั่นใจเหลือเกินแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะโดนสกัดแข้งสกัดขาหรือเปล่านะเนี่ยแต่ที่จริงไม่ต้องไปสกัดแข้งสกัดขาหรอกถามทำไมโอ้ยรอบก่อนมันยังได้คะแนนปัดเศษเลยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้บางคนก็บอกว่าเนี่ยสาเหตุที่เต้โดนฟ้องเพราะเขากลัวถามกลัวอะไรวะเนี่ยกลัวว่าเต้มงคลกิจจะชนะเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมเราก็โอ้ยกูไม่รู้จะไปผือเลยนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน ขนุนอบกรอบก็ยังคงขายดีนะครับท่านผู้ชม สั่งซื้อกันเข้ามาได้เพียงแค่ท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปครับท่าน ขนาดแบ่งบรรจุ 300 กรัม 150 บาท ทุเรียนทอด 100 กรัม 140 บาท ลูกหยีฉาบ ลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่าน แอลมอนด์โอ้ยหลากหลายกันเลยทีเดียว 500 กรัม 240 บาท 250 กรัม 140 บาท ค่าส่ง 40 บาท บริการเก็บปลายทางยังไม่มี เอ้ย Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชมออกใส่อยู่นี่หว่าสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านตัวละ 400 บาทพร้อมส่งนะครับท่านผู้ชมท่านนี้ไม่ใช่เอี้ยกล้วยกำลังปล่อยกำลังภายในแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นการโชว์เสื้อครับท่านก็ขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นเนี่ยตอนนี้โดนกระแสตีหนักไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวจากบรรดาพวกที่อกหักนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเราอุตส่าห์จะพยายามจะเลือกกันสลิ่มก็สลิ่มไม่ยอมสามัคคีกันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมนี่เราเลยแพ้อะไรประมาณนี้ทำไมไม่สามัคคีกันอันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมซอทุจริตเครื่องหมายตกใจอะไรเอ่ยข้างหลังครับท่านปมกทมซื้อเครื่องออกกำลังกายเจาะฟันวินัยแล้วก็อาญาลุยสอบทั้ง14โครงการนะครับท่านผู้ชมชัชชาติก็น่าจะออกมาประมาณว่าเนี่ยเอ้ยไม่นิ่งนอนใจนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดเจอแล้วก็จะสั่งฟันอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ต้องเติมไว้ก่อนครับท่านถามทำไมมึงต้องเติมหรือเปล่าหรือไม่ไว้ตลอดอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ครับท่าน ช่องยูทูบเบอร์ข้างๆผมนะครับท่านผู้ชมโดนไปแล้วถามโดนอะไรช่องอะไรวะเนี่ยกิจโพสต์ Channel ครับท่านหลังจากที่อัดมาชั่วนาตาปีแล้วเนี่ยทำไป 2-3 พันคลิปอะไรของแกก็ว่ากันไปแล้วเกิดอะไรต่อวันนี้หมายศาลมาแปะหน้าบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมช่วงประมาณบ่าย 2บ่าย 3ครับท่านแล้วเป็นอย่างไรทีนี้โดนใครฟ้องเหรอเนี่ย <laughs> สมชายแสวงการนะครับท่านผู้ชมหลังจากแกได้ไปทำคลิปครับท่านสมชายแสวงการสวตัวตึงอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปรีเทปฟังอีกรอบนะครับท่านผู้ชมว่าเข้าข่ายหมิ่นหรือไม่แต่ตอนนี้โดนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านโดยได้ทำการแจ้ง ฟ้องศาลตรงนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะครับท่านหรือว่าไม่ถึงเดือนก็ไม่อาจแน่ใจเพิ่งจะโดนอัจฉริยะนะครับท่านผู้ชมฟ้องอะไรประมาณนี้แล้วก็ศาลตัดสินครับท่าน ติดคุกประมาณ1 ปีหรือเท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจรอลงอาญา2 ปีโดนปรับ 100,000 บาทนะครับท่านผู้ชม จำคุก6 เดือนครับท่านรอลงอาญาอะไรประมาณนี้ว่าอลวนอลเวงยังไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดนไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่านสวแสวงการสมชายอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วก็มีประชาชนบางกลุ่มมาถามผมอีกนะเนี่ยน้องหนูไม่อยากโดนแบบนี้บ้างเหรอเนี่ยมันจะทำให้น้องหนูดังขึ้นนะไม่เป็นไรนะครับอยู่กับที่ดีกว่าอยู่แล้วครับท่านแค่นี้ก็ไม่ค่อยมีจะกินแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีเป็นผือต่อโอ้ยโดนฟ้องไป 300,000 บาทกันเลยทีเดียวก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านยังไม่มีอะไรยังนะครับท่านผู้ชมยังหาไม่เจอครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวหลังจากที่ผมได้เลื่อนมาเห็นข่าวต่างๆนานาแล้วมันจะไปเกิดอะไรขึ้นต่อทีนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเรื่องของทักษิณชินวัตรตอนนี้มีออกมามากมายหลายประการกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกว่าเนี่ยหนีไปแล้วหรือเปล่าวันก่อนเจออิงนะครับท่านผู้ชมนักข่าวก็ถามกำลังจะเดินไปแล้ว คุณทักษิณเนี่ยยังอยู่หรือว่าหนีไปต่างประเทศอย่างที่เป็นข่าวแล้วครับฮะ ไปแล้วเหรอ นี่ยังอยู่บ้านอยู่ค่ะถ้าเกิดไปนี้โอ้ไม่รู้เลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็เป็นการสยบข่าวลือนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีโอ้ ผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านผู้ชมนักฟันธงต่างๆนานาครับท่านก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยเฮ้ยรอบหน้าเนี่ยอัยการนัดยังไงก็ไม่มาและอีกฟากนึงล่ะจ้า แบบธนพรศรียางกูลนะครับท่านผู้ชมหรืออาจารย์มอฮอมอันนี้ก็จะบอกมาครับท่านแล้วก็ฟันธงนั้นเนี่ยรอด 1,000,000% อะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นอย่างไรต่อพรรคก้าวไกลครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์การจะมีการยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคนี้ผมก็ ติดตามลุ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมด้านอาจารย์ธนพรหรืออาจารย์หมอห้อมนี่ก็ออกมาบอกครับท่านฟันธงอีกแล้วนะเนี่ย1,000,000%กันเลยทีเดียว1,000,000%ว่าอะไรจ้าว่าโดนยุบนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เอ้ยอันนี้แกก็ไม่ได้แช่งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพรบหรือว่าอะไรพรบพรรคการเมืองนี้มันก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ครับท่านก็ไม่เป็นไรปล่อยให้มันยุบไปเว้ยเฮ้ยถามทำไมเหรอจ้าเนี่ยยุบมาก็สร้างใหม่นะเนี่ยก็จะเอ้ย โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมประเทศนี้มันจตุรงคสันนิบาตครับท่านมีเรื่องแปลกประหลาดมาให้เราเจออย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวด้านวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมชี้ชะตาครับท่านหมอวรงค์นี้จะหน้าเงิบหน้าหงายแทบจะต้องขุดรูปี๊บหรือเปล่านั้นไม่ได้เกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านหมดสิ้นหนทางแล้วหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ประชาชนบอกมานะเนี่ยผมอยากจะบอกเขาเหลือเกินเฮ้ยหมอวรงค์เขาสอบตกในการเป็นสสนี่เขาก็กากพอแรงแล้วนะเนี่ยขอได้ไหมอย่าด้อยค่าหมอวรงค์หลังจากที่ลั่นนะครับท่านผู้ชมเตรียมปลุกม็อบครับท่านหรือไม่ไว้ก่อนนั้นเนี่ยแต่ว่ามีการนัดชุมนุมนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายว่าเฮ้ยนอนอยู่บ้านก็นอนไปอันนี้ยังไม่มีนะครับท่านอันนี้ intro ให้ก่อนเนี่ยถ้าเกิดนิ่งเฉยอยู่แบบนี้จะไม่ค่อยดีออกมาร่วมกับเราได้ไหมวันที่9นี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะเดินเพ่นพ่านไม่รู้จะเดินไปไหนบ้างว่าลงคุยโวครับท่านจะออกเดินอะไรประมาณนี้ต้านนิรโทษกรรมออกเดินยังไม่มีคุยโวต้านนิรโทษกรรมคดี112จะขึ้นเวทีคปท9มิถุนายนนี้เอาละเว้ยว่าลงปลุกม็อบนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านว่าม็อบที่มันจุดนี้จะจุดติดหรือไม่หลังจากลงสสก็ยังพ่ายยับเยินนะครับท่านผู้ชมยับเยินที่ไหนจะเนี่ยคาบ้านเลยครับท่านแพ้ให้สมัยแรกนี้ก็หมออ่องนะครับท่านผู้ชมมาครับท่านโนเนมมาเลยนะเนี่ยปราบหมอวรงค์เว้ยเฮ้ยแล้วหมอวรงค์เป็นอย่างไรต่อหลังจากนั้นก็เริ่มชุนแล้วนะครับท่านผู้ชมไปอยู่กับเทพเทือกไปอยู่กับคนนั้นอยู่กับคนนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรรอบ2ส่งปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมก็ยังคงได้ไม่ถึง 300,000 เสียงครับท่านเอ๋ยก็เลยไม่ได้เป็นสสเลยนะครับท่านผู้ชมว่วงงงเหลือเกินครับท่านสำหรับหมอวรงค์นี้ไม่รู้อีทำผืนดีเลสอีบีข้ามมันไปก่อนครับท่านด้านตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากที่ดารานกหวีดหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มจะมีงานกลับมาแล้วครับท่านหลังจากที่หลายๆคนนะครับท่านผู้ชมก็ได้ล้างลาครับท่านหายไปจากหน้าจิตหน้าจอเลยนั้นเนี่ย4 ปีเต็มๆเฮ้ยไม่มีงานแล้วก็ช่วงที่เกิดโรคโควิดนะครับท่านผู้ชมบางก็ออกมาบอกนะเนี่ยเฮ้ยไม่เคยคิดเลยนะเนี่ยว่าอาชีพดาราจะตกงานนะครับท่านผู้ชมเขาคนนั้นก็คือนกสินใจครับท่านแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อหลังจากนั้นก็ได้กลับมารับงานในวงการนะครับท่านผู้ชมโดนมรสุมดราม่าครับท่านจะด่าเพื่ออะไรนกสินใจเดือดครับท่านยอมรับนะเนี่ยบั่นทอนจิตใจเหลือเกินหลังจากโดนจวกสูงวัยเกินไปแก่เกินบทนั้นเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะเล่นละครเทวพรหมเทวเพพอะไรเทวพรหมโอ้ยไปอ่านผิดอีกแล้วแล้วก็ตอนนี้เหรอจ๊ะตอนนี้ก็โลดนะครับท่านผู้ชมเล่นหนังต่อเนื่องอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียว เราไม่รู้ทำผือดีนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บานปลายอย่างไม่หยุดยั้งด้านประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมเต้มงคลกิจจะโดนอะไรบ้างอีกนั่นเนี่ยผมก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวชู3 นิ้วล้มล้างการปกครองอะไรประมาณนี้โอ้ยมันน่ากลัวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วบรรดาประชาชนที่เคยไปชู3 นิ้วอะไรประมาณนี้ มันจะต้องชูกี่นิ้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านเอ้ยก็เอาใจช่วยมึงไว้เฮ้ยเต้ถามทำไมต้องเอาใจช่วยมงคลกิจนะเนี่ยเอ็นใจไปให้ประชาธิปัตย์แล้วหรือไม่อันนี้มันต้องแยกเรื่องนะครับท่านผู้ชมไปเรื่องที่แปลกๆประหลาดแบบนี้นะเนี่ย ก็ออกมาแบบนี้ครับท่าน และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นกระแสโด่งดังกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากโหนกระแสโดนระงับไป1วันในเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีรายการโหนกระป๋องมาแทนเอง โดยป๋องกพลทองพัฒน์นะครับท่านผู้ชมก็ได้เป็นเรือจ้างนะครับท่านโฆษณาสรรพคุณอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียว แต่ก่อนนั้นเนี่ยหนุ่มกรรชัยยังก็แก๊กแก๊กก็แก๊กแก๊กอยู่เลยนะเนี่ยผมต้องสอนเขาดูกล้องแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรหนุ่มกรรชัยดังแล้วแล้วป๋องล่ะจ๊ะก็ยังก็แก๊กแก๊กก็แก๊กแก๊กนะครับท่านผู้ชม โดยป๋องนั้นเนี่ยเคยลั่นว่าเนี่ยผมพอพายเรือแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วมาส่งพวกต่างๆเหล่านี้หนุ่มกรรชัยเห็นได้ขึ้นฝั่งไปแล้วผมก็สบายใจแล้วเป็นอย่างไรต่อพี่ป๋อง ผมก็พายเรือกลับมาอยู่ที่กลางแม่น้ำต่อนั่นเนี่ยเพื่อที่จะเป็นเรือจ้างอะไรประมาณนี้ก็ได้จัดรายการโหนกระป๋องนะครับท่านผู้ชมขำอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ โดยได้เชิญอะไรวะเนี่ยน้องหญิงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นหมอดูหรือเปล่าป๋องกพลเนี่ยมีวิบากกรรมอะไรไหมหนุ่มกรรชัยก็ถามนะเนี่ยคนนั้นก็มาแล้วครับท่านถือไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย เมียน้อยติดตามอยู่ข้างหลังเป็นวิญญาณนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นผือนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านโดยรายการโหนกระแสก็จะออกมาจัดปกตินะครับท่านผู้ชมในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ไม่รู้ว่าอีทำผือดี let it be ข้ามข่าวนี้ไปก่อนครับท่าน ส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาโปรดเกล้า อะไรวะเดี๋ยวสินแสพานุวัฒน์ครับท่าน แล้วก็พลตำรวจตรีพิสิทธิ์เป็นสวใหม่แทนเป็นแทนใครวะพลเรือเอกศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มนเทียนที่ถึงแก่ตายไม่ใช่ อันนี้จะกามโมยกูไปใช้คำผิดมั่วหมดแล้ว ก็ไม่รู้ว่าคือใครเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมที่รีบด่วนจุดๆไปเมื่อกี้นี้ก็ต้องจับตามองต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียว ด้านตอนนี้ทนายเดชาจุกรูหยีหิวครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ตอนนี้ได้โผล่ออกมาเปิดคำพิพากษาครับท่านยักยอกเงินบริษัทจำคุกอะไรโดนจำคุก5กระทง ไม่ว่าจะเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกแม้เป็นผัวเมียกันอะไรประมาณนี้โอ้อันนี้ก็ตามไม่ทันนะครับท่านผู้ชมเรื่องของหนุ่มกะลาก็ยังคงเป็นประเด็นฮอตฮิตอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเอ้ยแล้วตอนนี้มีคนถามมาเยอะนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราก็ถามประชาชนทั้งหลายบ้างดีกว่าเว้ยเฮ้ยมาร่วมไทยกันหน่อยสิว่าเนี่ยถามเรื่องอะไรวันที่19หรือเท่าไหร่แล้ววันเนี่ยที่อัยการจะทำการ ทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนัดไว้ตอนนั้นแล้วก็เลื่อนไปอะไรประมาณนี้อยากจะถามท่านเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยคิดว่าจะได้ประกันตัวในวันนั้นหรือไม่โดยผมก็มีคำตอบไว้ในใจแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่ประกันตัวอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่ยังไม่กล้าฟันธงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊กแล้วมันจะชิบหายกันใหญ่ครับท่านถามทำไมเหรอจ้าเนี่ยผมพอยังมียางอายนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดทายผิดหลายๆครั้งรวดนี้คงจะต้องเอาปี๊บมาครอบหัวกระบาลครับท่านแล้วก็เดินต่างปี๊บไปเลยก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีด้านตอนนี้นะครับท่านก็ยังคงเถียงกันละอุอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวระหว่างพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับท่านแล้วก็พรรคเพื่อไทยนั่นเนี่ยเป็นปัญหาคาราคาซังครับท่านประเด็นไหนจ้าหวยบำเหน็จหวยบำนาญอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยใครเป็นคนคิดไว้เฮ้ยอันนี้ก็ยังคงเถียงกันละสามไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมด้านหนึ่งก็บอกเนี่ยข้าเป็นคนคิดมาก่อนอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยอันนี้ก็คิดมาก่อนอีกแล้วแล้วเป็นอย่างไรต่ออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่เท่ากับแต่ถ้าเกิดสมมติที่ผมไปสืบมานั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีโครงการหวย บำเหน็จหรือว่าหวยเงินออมอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เกิดขึ้นมาจริงแล้วนี่อาจจะต้องแก้กฎหมายครับท่านแล้วก็ยังไงต่อทีนี้จำกัดนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะเดือนละ 3,000 บาทครับท่านแล้วก็จะใช้เงินได้นี่ก็เมื่ออายุ 60 ปีอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยผมคิดในใจไว้ว่าจะอยู่สักประมาณอายุ 98 ปีครับท่านแล้วก็ค่อยรีบด่วนจุดๆไปตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะยังอยู่หรือไม่เฮ้ยว่ะเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติมันมีการยึดอำนาจรัฐประหารจริงนะเนี่ยถ้าเกิดโครงการนี้ออกมาแล้วมันจะโดนล้มแบบที่ผ่านๆมาหรือไม่ถ้าเกิดมีรัฐประหารนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ครับท่านโอ้ยทั้งกูรูทั้งกูรู้นะครับท่านผู้ชมบ้างก็กูเสลออะไรประมาณนี้ก็ออกมาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยรัฐประหารใกล้เข้ามาแล้วอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดมันจะรัฐประหารนี่มันเลยมันยึดได้วันพรุ่งนี้ก็ยึดได้เลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแต่ว่าสิ่งที่จะตามมานี้เสียหายหลายพันล้านนะครับท่านผู้ชมบวกเงินเฟ้อไปตอนนี้ก็อาจจะเป็นหมื่นล้านแล้วครับท่านเหมือนกับสมัยที่ม็อบกบปสนั้นเนี่ยเทพเทือกหรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจแล้วเคยออกมาแถลงนะครับท่านผู้ชมกับสื่อนอกไว้เฮ้ยบอกหรือว่าสื่อในก็ไม่รู้นะเนี่ยบอกว่าเนี่ยได้เงินจากแกนนำไปประมาณ400 ล้านบาทแล้วก็ที่เหลือเราจะเป็นทุนสนับสนุนจากชาวบ้านชาวช่องก็ไม่รู้ว่าที่สุเทพแกออกไปเดินแล้วก็ได้ใส่เงินคนเอาใส่กระสอบปุ๋ยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอีกพันล้านครับท่านเสด็จน้ำรวมนั้นเนี่ย 1,400 ล้านเพื่อล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์หรือไม่นะครับท่านผู้ชมต้องเติมไว้ก่อนครับท่านเดี๋ยวจะโดนแบบกิจโพสแล้วก็จะยุ่งกันใหญ่อะไรประมาณนี้ถามทำไมจ๊ะเนี่ยโอ้ยไปศาลเบื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาเคยโดนเหรอจ๊ะเนี่ย ทำ YouTube มา5 ปีไม่เคยโดนก็แปลกนะครับท่านผู้ชมแต่บางทีก็ไม่ต้องเป็นข่าวก็ได้ครับท่านไปศาลเงียบๆก็ดีนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกระโตกกระตากก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีส่วนตอนนี้ครับท่านมติเอกฉันท์นะครับท่านผู้ชมหลังจากมีกระแสข่าวทัวร์ลงพังยับเยินแม่แทบโหคาบ้านกันเลยทีเดียวสำหรับกกตหลังจากมีข่าวลือแพร่สะพัดออกมานั่นนี่เฮ้ยมึงสอจะเลื่อนการเลือกสวหรือไม่แล้วจะเลือกสววันไหนวะเนี่ยวันไหนล่ะทีนี้พรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยว่ะเขาบอกว่าห้ามโฆษณาทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านแล้วถ้าเกิดสมมติผมเกิดไม่ชอบใครสักคนหนึ่งนี้แล้วผมเอามาโฆษณาให้เขาแล้วก็ทำเป็นแกล้งว่าชอบนี้เฮ้ยเราจะโดนความผิดด้วยหรือไม่และไอ้คนนั้นจะโดนด้วยหรือไม่แล้วคดีแบบนี้มันจะมีอีกหรือเปล่านะครับเอ้ยแล้วกรณีแบบนี้มันจะมีหรือไม่นะครับท่านผู้ชม แบบว่ามีคนไปโฆษณาให้ครับท่านโดยเจ้าตัวไม่ได้รู้เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมมติเอกฉันท์ครับท่านจากกกตนั้นเนี่ยไม่เลื่อนการเลือกสวครับท่านเดินหน้าเลือกระดับอำเภอวันอาทิตย์นี้วันพรุ่งนี้แล้วครับท่านโอ้ยวันที่9ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปเฮ้ยแต่ท่านทั้งหลายอย่าไปเที่ยวเลือกนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านไม่ได้ไปลงสมัคร เสียเบี้ย 2,500 อะไรประมาณนี้ถามทำไมล่ะจ๊ะไปลงไม่ได้ครับไปเลือกไม่ได้ครับท่านต้องเป็นคนที่เลือกกันเองได้อะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่นี่ผมได้ข่าวเชิงลึกมานะครับท่านผู้ชม สมมุติว่าผมไปลงเลือกไปสมัครสวครับท่านแล้วเกิดเข้ารอบนะครับท่านผู้ชมเป็น10คนหรืออะไรประมาณนี้ในเขตจังหวัดถ้าเกิดผมได้จะเกิดอะไรขึ้นจ้าทีนี้ก็อาจจะมีคนมาเสนอเบี้ยให้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเอาไปเท่านี้ไหมเนี่ยล้านหนึ่งโอ้ยน้อยไปพี่ล้านหนึ่งเฮ้ยไม่ผมไม่รับเงินหรอก30 ล้าน อีกทีสิ ตกลงแบบนี้จะมีหรือไม่อันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเงินไม่เข้าใครออกใครนะครับท่านขนาดหล่นใส่ผ้าบางทีผ้ายังหลุดเลยก็ไม่รู้ว่าไอ้ทำผือดีสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านว่าจะมีการหัวประมูลสวหรือไม่เอ้ยหัวสวหรือไม่แต่บางคนก็บอกว่าไม่มีหัวหรอกแล้วไปช้อนตอนไหนจะเนี่ยสวไปช้อนตอนที่ได้เป็นแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านต้องร่วมกันตรวจสอบอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านด่วนอีกแล้วนะเนี่ยหนุ่มกรรชัยโร่แจ้งความหมิ่นประมาทแม่เด็กเชื่อมจิตครับท่านเรียกหนักเลยนะเนี่ย30 ล้านลั่นได้มาเท่าไหร่ก็จะทำบุญให้เด็กยากไร้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทนายทรราชไม่ใช่ธรรมชาติธรรมราชนี้จะโดนไปด้วยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ตอนนี้งานเข้ารัวๆเลยครับท่านด่วนอย่างหนักนะเนี่ยหนุ่มกรรชัยโผล่แจ้งความหมิ่นประมาทแม่เด็กเชื่อมจิตเรียก30 ล้านอ่วมยับแทบมุดตุ่มกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่มีเขียนบอกในข่าวลั่นได้มาเท่าไหร่ก็จะไปทำบุญให้เด็กยากไร้นะครับท่านผู้ชมเอาเลยเว้ยเพิ่งเห็นข่าวนี้นะเนี่ยมึงก็จะนำเรียนเสนอเป็นข่าวแรกๆกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองแต่ไม่ต้องจับตามองอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม